นะแต่ผมว่าลองฟังทัศนคติของพรรคการเมืองขนาดเล็กบ้างไหมนะฮะเอานะครับนี่มาตลอดเลยเอางี้กันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ เอาเอาท่านพิอ่ะ
ท่านเสรีพิสุทธิ์ อืมนะครับ
เด็ดขาดเชิญเลยครับ
ฟังแล้วเป็นไงฮะ
ผม
การเมือง
<coughs> ผมขนาดเล็กเลยฮะ
หลังเลือกตั้งเป็นไงบ้าง
ผมส่งผู้สมัครสามร้อยห้าสิบเขต
อืม
ไม่เล็ก
ครับ
ใหญ่
โอ้
อ่าจริงเปล่าฮะ
ใหญ่ทั่วประเทศนะครับต้องดิวิชั่นหนึ่งเหมือนกันนะ
อ่า จริงไหมฮะ
อืมครับจริงๆครับลืมนึกเป็นหนึ่งหนึ่งลืม
อ่าจริงอ่า อ่าแล้วว่า
เชิญครับเชิญครับ
อืมครับ
มาว่ามาต่อฮะ
เชิญเชิญ
มากกว่าพรรคเพื่อไทยอีกด้วยนะ
อ่าใช่ฮะ
ใช่ครับ
ว่าผมจะเล็กกับเพื่อไทยได้ไง
โอ้
ใช่ไหม
แล้วจะคิดว่าจะได้มากกว่าเพื่อไทยไหมครับ
โอ้ไม่แน่ครับถ้าประชาชนเลือกผม
ผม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 ถามท่านท่านเสรีนิดนึงนะครับว่า
อืมครับ
มอง มองคือท่านมองการเมืองค่อนข้างขาดผมอยากให้ท่านช่วยมองนิดนึงว่าเมื่อหลังการเลือกตั้งจบแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาก่อนที่จะมีรัฐบาลเนี่ยมันจะประมาณไหนครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ก่อนที่เราจะมองไปถึงจุดนั้นนะฮะ
ครับ
เราต้องมองอดีตที่ผ่านมา ว่าก่อนจะเลือกตั้งเนี่ยนะ กระบวนการมันเป็นยังไงพรรคแต่ละพรรคเป็นยังไงนะ อย่างพรรคที่มานั่งอยู่ในที่เนี่ยนะ ก็เป็นพรรค นะที่มาตามระบอบประชาธิปไตยอันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทั้งนั้นเลยแต่พรรคที่ท่านบอกเชิญแล้วไม่มาเนี่ย
ครับ ผมก็ต้องบอกครับต้องบอกตามตรงว่าเชิญแล้วไม่มาครับใช่
มันพรรคอะไรอ่ะ แล้วมันพรรคอะไรอ่ะ
พรรคประชาประชาพรรคพลังประชารัฐครับ
ผมไม่ต้องการเอ่ยชื่อเพราะผมรู้ว่าทุกท่านรู้หมดแล้ว
ผมก็พยายามพูดไม่ให้มันถูกด้วยนะ
ใช่ไหม ผมผมรู้ทุกท่านหมดแล้วอ้าวทำไมล่ะ ใช่ไหมฮะก็ในเมื่อคุณเป็นประชาธิปไตยนะฮะสื่อต่างๆทั้งหลายก็เชิญเนี่ยนะผมนะโอ้โห ปรับต้องปรับกระบวนทัพของผมในการหาเสียงน่าดูเลยแต่ผมก็ต้องมาเพราะผมให้เกียรติสื่อผมให้เกียรติพี่น้องประชาชน
ครับ
ที่จะมารับฟังดีไม่ดีก็เลือกผมไม่เลือกผมก็แล้วแต่เหมือนพรรคอื่นๆแต่พรรคนี้ไม่มา พรรคนี้ไม่ใช่ไม่มาตอนนี้นะกระบวนการมันผิดมาโดยตลอด ใช่ไหมฮะท่านก็เห็นแล้วมาจากไงอ่ะก็ยึดอำนาจมาใช่ไหมออกรัฐธรรมนูญมาใช่ไหม ออกคำสั่งออกกฎหมายกฎหมายต่างๆมามาตั้งพรรคสืบทอดอำนาจไหมสรุปแล้วคุณประยุทธ์ก็มารับ ไอ้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ย
ครับ
ครับ
มันเป็นการสืบทอดอำนาจทั้งสิ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านมองจุดนี้ แล้วเป็นไงครับ
มันจะเป็นยังไงฮะหลังเลือกตั้งเนี่ย
อ่าเป็นไง ก็พรรคนี้พยายามสืบทอดอำนาจ
อืม
มีสวสวมีทหารทหารหนุนหลังรัฐธรรมนูญก็หลังเลือกตั้งก็ back up เขาทั้งนั้นใช่ไหมเพื่อสื่อให้อยู่หน้ายาวนาน
ครับ อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยเราสู้ในระบบ เนี่ยทุกคนอยู่ในระบบหมดแต่ทำไมพรรคนี้อยู่นอกระบบอ่ะ ใช่ไหมฮะจะเชิญมาก็ไม่มา ตรวจสอบคุณสมบัติเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่าเป็นนายกรัฐมนตรีไหมนะครับ เป็นหัวหน้าคสชถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไหม ก็ทั้งรับเงินเดือนทั้งสองตำแหน่งใช่ไหมฮะนะแต่งเครื่องบงเครื่องแบบเท่เลยผมยังไม่เคยแต่งเลยในนี้ใช่ไหมเอ้า มีอำนาจอยู่ในมือบริหารประเทศประเทศใช้งบประมาณได้เร็วๆนี้เพิ่งแต่งตั้งยกย้ายตำรวจไปอีกโอ้ถ้าสมัยรัฐบาลประชาธิปไตยก็ไม่ทำกันหรอก อ้าวถามมีมาตราสี่สี่อยู่ในมือไม่ได้มีในมือเฉพาะตอนนี้ใช่ไหมมีมายาวนานแล้วจนกระทั่งเลือกตั้งก็ต้องมีอีกนะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้นะครับแล้วจะเอาอยัางไง
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดเห็นของพรรคอื่นๆผมไม่ทราบนะเป็นอิสระแต่ผมเลยเอ้ยคุณใช้ไม่ได้นี่ คุณมานอกระบบคุณไม่ถูกต้องคุณไม่ควรเข้ามานะฮะเมื่อวานที่ไทยรัฐจึงบอกเลยถ้าบ้านเมืองจะสงบเรียบร้อยเนี่ยคุณประยุทธ์ต้องลาออก ใช่ไหม คุณควรเข้ามาเอาปฏิวัติผมไม่พูดถึงว่าคุณผิดคุณถูก
ครับ
สมมติถูกนะเข้ามาแล้วบริหารประเทศไปคุณมีหน้าที่นะฮะออกระเบียบออกคำสั่งกฎหมายให้ถูกต้องเป็นธรรม แล้วก็จัดการเลือกตั้งให้เป็นธรรม นะให้ได้คนดีได้รัฐบาลที่ดีที่สุดคุณมีหน้าที่อย่างนั้นนะครับแล้วคุณก็กลับบ้านไปแต่ไม่ใช่คุณมีหน้าที่ออกระเบียบกฎหมายโกงทุกอย่าง นะแล้วก็คุณมาลงเลือกตั้งเองแล้วบ้านเมืองจะสงบเรียบร้อยได้ไงมันไม่สงบนะฮะเพราะถ้าไม่สงบพอเลือกตั้งลงมานะ
ไม่รู้แหละครับ
วันยี่สิบสี่หย่อนบัตรหย่อนบัตร
ครับครับ ไม่เป็นไรครับ
หย่อนบัตรนะครับ
เชิญครับ
อ้าวเป็นไงครับ พอ ใกล้ๆ จะปิดหีบแล้ว แต่ก่อนเนี่ยตามรัฐธรรมนูญ บอกสามโมง ใช่ไหมปิดหีบใช่ไหมฮะ
อ่าครับมีห้าโมง
เฮ้ยมันก็ดีนี่ใช่ไหมเพราะ
ครับ
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน
เปิดเผย ใช่ไหมเพราะที่ไม่ตกดิสว่างสว่างจะโกงเกินกันไม่อย่างกระมิดกระเมียงกันหน่อยใช่ไหมไม่กล้าไม่กล้าโกงมากนี่เลื่อนมันสักทุ่มหนึ่งเอ้ยห้าโมงห้าโมงเย็นกว่าจะปิดปิดหีบ
อ๋อ
ก็จะเสร็จที่นะ
อ๋อนี่ตั้งข้อสังเกต
มันมืดแล้วยิ่งต่างจังหวัดยิ่งมืดนะไฟฟ้าก็ดับง่ายต่างๆมันโกงกันง่ายใช่ไหม
ตอนนับคะแนนมันจะมืดแล้ว
เพราะ ใช่มันโกงกันง่ายนะแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้พอหย่อนบัตรเลือกตั้งเสร็จเป็นไงครับ
มันมืดแล้วด้วย
เออ
ถ้าสมมุติ สมมุตินะฮะ นะมันขมุกขมัวคะแนนออกมาออกมาเบอร์นั้นพรรคนี้พรรคนี้พรรคได้ถ้ามันคู่ขี้สูสีนะ นะโอ้ไม่มีใครชนะเด็ดขาดนะโอ้โหวันนั้นมันโกงระเบิดเลยเพื่อเอาชนะให้ได้
อืมเชื่อเชื่อเชื่อ
เชื่อไหม ก็เขาเจตนามาอย่างนี้แล้วจะไม่ให้ชนะการเลือกตั้งมันต้องชนะ มันจะโกงกันระเบิดเลยนะพี่น้องจับตาดูให้ดีก็แล้วกัน
เพราะเพราะผม
นะแต่
ผมผมจับความอย่างนี้ได้ไหมครับ
ขอขออีกนิดหนึ่งนะ
ได้ครับเชิญครับเชิญ
แต่ทางที่ดีที่สุดนะ เพื่อป้องกันตรงนี้นะ พี่น้องประชาชนจะต้องคิดและเข้าใจแบบผมว่าพรรคเนี่ย ต้องการมาสืบทอดอำนาจต้องการโกงต้องเอาอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นต้องสกัดมันมาลงฝ่ายประชาธิปไตยให้มันหมดเลยนะครับให้เรียกว่ามันโกงยังไงก็ไม่ชนะ นะครับถ้าโกงยังไงไม่ชนะพวกเราก็นะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ได้บ้านเมืองมันจะสงบกว่า
อ๋อ
นะและพวกเราชนะนะอาจจะมีคนหนีออกนอกประเทศนะครับนะเพราะอะไรเพราะกลัวผมตรวจสอบ
อืมอ่า
ผมผมผมถามคุณเสรีนิดเดียวก่อนที่จะไปคุณธนาธรนะครับนิดเดียวว่า
รอดู
ฟังดูแล้วคล้ายๆมองว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยเมื่อเลือกตั้งจบแล้วเนี่ย บ้านเมืองอาจจะไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่
ไม่สงบหรอกครับนะครับเพราะฝ่ายหนึ่งถ้าคิดจะทุจริตโกงมาได้ไปผมพวกผมก็ไม่ยอมไม่รู้คนอื่นยอมไม่ยอมไม่รู้แต่ผมคนไม่ยอมแล้วคุณโกงมาถูกไหมฮะครับ สำหรับเรื่อง เศรษฐกิจหลังเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ความเข้าใจของผมก็หมายถึงว่าจะต้องมีรัฐบาลแล้ว ถูกต้องไหมฮะ ความเข้าใจของผมเป็นอย่างนั้นนะฮะ แล้วพี่เจ้ากลับเรียนว่า เมื่อมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยฮะ ฝ่ายไหนเข้ามาล่ะ คำว่าฝ่ายไหนเนี่ยนะครับ แล้วก็มองที่ฝ่ายประชาธิปไตยอีกฝ่ายที่ไม่ยอมมาหรือพยายามสืบทอดอำนาจนะคืออีกฝ่ายหนึ่ง นะถ้าสมมติสมมติไปก่อน ซึ่งผมไม่อยากให้ให้เป็นจริงหรอก <laughs> สมมุติว่า รัฐบาลคสชคสชนี่กลับเข้ามาเป็นรัฐบาลอีกภายใต้เสื้อคลุมประชาธิปไตยของพรรคการเมืองเนี่ยนะครับขึ้นมา ถ้าคุณจัดตั้งรัฐบาลไป ผมอยากถามพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลคสชที่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ นะมีอำนาจมากกว่ารัฐบาล มาจากการเลือกตั้งนั่นเลยใช่ไหมฮะ ฝ่ายค้านในสภาก็ไม่มี ถูกไหมฮะ คุณตั้งเองสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะ มาตราสิบสี่คุณก็มีอยู่ในมือจะเอาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ก็ทำได้หมดเลย แต่ปรากฏผลเป็นไงครับ หนี้ประเทศ ไม่ใช่ลดลง เพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดล้านล้านบาท นะครับ คนจน แทนที่จะไปลดลงนะฮะ จาก สิบเอ็ดจุด ห้า ล้านกับเพิ่มเป็น สิบสี่จุดห้า ล้านผมก็งงคุณบริหารยังไงถ้าผมบริหาร สิบเอ็ดจุดห้า
จะทำยังไง
มันต้องลดลงเหลือสิบเหลือเก้าเหลือแปดคนจนอ่ะมันรวยคนจนรวยขึ้น
ครับ
ใช่ไหมนี่กับคนจน
มีมากขึ้น
มากขึ้น
ทำยังไงจะบริหารคนจนให้รวยขึ้นนี่จะทำยังไง
มากขึ้น
ใช่ไหมงงใช่ไหมเอาต่อมานะครับ การความเหลื่อมล้ำของคนในชาติ โอ้โหเป็นประวัติการ มากที่สุดในโลก เนี่ยคนรวยเข้าไปแค่นี้คนจนอย่างเงี้ย มากกว่าลาวอีกมากกว่าเวียดนามมากกว่าเขมรอีกคุณบริหารยังไง ใช่ไหมฮะ ต่อมา เขาจะตรวจสอบก็ไม่ให้เขาตรวจสอบอันดับความโปร่งใสมันขึ้นมาถึงลำดับที่เก้าสิบเก้าของโลก อ๋อเรื่องภายในประเทศที่เป็นปัญหาสำคัญนะฮะ คุณมีมาตราสี่สิบสี่อยู่ในมือถูกไหม ไฟใต้มันดับไม่ได้เลยยังฆ่ากันทุกวัน
เอาเอาเรื่องเศรษฐกิจดีกว่าดีครับ
ใช่ไหม ใช่ใช่นี่ไงกำลังจะเข้าเศรษฐกิจไง
เอาเศรษฐกิจได้แล้ว
ก็ผมผมกำลังคิดว่าถ้ารัฐบาลนี้หรือคสช.กลับเข้ามาเนี่ยเศรษฐกิจมันจะแย่ลง ใช่ไหม นี่งานเศรษฐกิจถูกไหมถ้าคุณเข้ามามันจะแย่ลงเพราะขนาดคุณมีอำนาจต่างๆอยู่ในมือทั้งหลายทั้งปวงมีกองทัพทั้งหมดหนุนหลังอยู่ต่างๆเหล่านี้คุณยังทำได้แค่นี้ แล้วคุณเข้ามาไม่มีแล้วนะไอ้มาตราสิบสี่มันก็จะมีชั่วครั้งชั่วคราวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องหมดไปแล้วถูกไหมจะมีอยู่ยาวตลอดไปใช้กับรัฐบาลคุณใหม่ตลอดไปได้ไงไม่มีฝ่ายค้านก็มีใช่ไหมถ้าคุณเป็นรัฐบาลผมก็ฝ่ายค้าน จริงป่ะ
ครับผม
แน่นอน
ได้ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับผม
ถามว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นได้อย่างไรมันไม่มีทาง ใช่ไหมถ้าจะให้ดีก็ต้องเลือกตั้งรัฐบาลที่มาจากฝ่ายประชาธิปไตยให้ชนะการเลือกตั้งเท่านั้นมันถึงจะดีได้
สรุปเลยอันนี้สรุปปิดฉากเลยนะครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ยังไม่ผิดอีกขออีกนิดหน่อย
เออไม่ไม่ผมขอขอไปคืน
แล้วเอาเอาเอา
ประเด็นชัดเจนแล้วประเด็นชัดเจนแล้วประเด็นชัดเจนแล้ว
งั้นสรุปอย่างนี้นะ
ครับผมโอเค
ว่าต้องเลือกตั้งจากประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับถึงจะดีได้นะก็เห็นด้วยในแนวทางที่ท่านอภิสิทธิ์พูดนะครับ
ได้ครับได้ครับ
แต่อยากจะขอเพิ่มเติมว่าเมื่อการเลือกตั้งแล้วนะฮะมันก็จะมีรัฐบาลทั้งพวกจากสืบทอดอำนาจรัฐบาลประชาธิปไตยต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมความเห็นส่วนตัวผมก็มีความเห็นว่ารัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยควรจะร่วมมือด้วยกันมากกว่าที่จะไปร่วมมือกับรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้า ทางพรรคประชาธิปัตย์พูดมาอย่างนี้นะฮะหมายความเออเป็นรัฐบาลเป็นประชาธิปไตยสุจริตแต่จะไปร่วมกับพลังประชารัฐผมก็เอ๊ะผมก็ดำเนินคดีพรรคพลังประชารัฐเรื่องค้ามนุษย์นะครับเรื่องฟอกเงินนั่นไอ้ที่ดูดูดูเข้ามาที่ข่มเหงเขาเข้ามาเนี่ยแล้วถ้าไปร่วมอย่างนี้มันจะสุจริตไม่ไม่สุจริตผมก็งงอะนะครับมันอยากจะให้ประชาธิปัตย์รักษาภาพพจน์ของท่านนะที่เป็นพรรคเก่าแก่ต่างๆเนี่ยนะฮะก็ขอให้ประชาธิปไตยสุจริตจริงๆอย่าไปร่วมกับพรรคที่สืบทอดอำนาจและเขียนรัฐธรรมนูญที่มาโกงพี่น้องประชาชนในลักษณะอย่างนี้นะครับมันถึงจะไปได้นะครับ
ใช่ครับครับผม ครับผม